จริงหรือไม่การดื่มนมวัวทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเช็คชัวร์แชร์กับ ORYOR นะครับและเช่นเคยเลยครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญมากความสามารถทั้งสองท่านของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงอภิธาทรัพย์ประเสริฐค่ะ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เรียกสั้นๆว่าแอมก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงสิริธร ลีอลามวัฒน์หรือชื่อเล่นว่าบินนะคะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งนางสาวไทย แล้วก็ Miss International ประจำปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยที่อยากจะให้ช่วยตอบให้เราหน่อยนั่นคือสาเหตุของการเกิดมะเร็งมันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างฮะคุณบินฮะ
สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งเนี่ยมีได้หลายปัจจัยมากๆ ทั้งการติดเชื้อไวรัสบางชนิดหรือว่าการรับประทานอาหาร
อืม
การได้รับสารพิษที่มีสารก่อมะเร็ง ซึ่งตัวสารก่อมะเร็งเนี่ยแหละจะเข้าไปทำให้สารพันธุกรรมในเซลล์เนี่ยเปลี่ยนแปลง หรือว่าอาจจะทำลายไปเลย
อืม
สุดท้ายแล้วเซลล์นั้นเนี่ยก็จะเกิดการ mutation หรือการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเซลล์มะเร็งได้
โอ้นี่ไงแต่ที่สำคัญเลยครับวันนี้ข่าวของเราจริงหรือไม่การดื่มนมวัวทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง
จริงๆแล้วนะคะยังไม่มีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือค่ะ ออกมาบอกว่าการดื่มนมวัวนั้นเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งค่ะ
แล้วอย่างนี้การดื่มนมวัวนี่มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
นมวัวเนี่ยเป็นแหล่งที่มีโปรตีนแล้วก็แคลเซียมปริมาณค่อนข้างมากเลยนะคะ ตัวแคลเซียมเนี่ยก็เป็นส่วนช่วยในการเสริมสร้างพวกกระดูกและก็ฟัน
ครับ
ส่วนตัวโปรตีนก็ใช้เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนข้อเสียล่ะอาจจะเรียกว่าข้อควรระวังจะดีกว่าค่ะ
อืม
สำหรับคนนะคะที่มีภาวะพร่องเอนไซม์แลคเตสนะคะ
ครับ
คือในนมเนี่ยค่ะจะมีน้ำตาลอยู่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าตัวน้ำตาลแลคโตสซึ่งตัวน้ำตาลแลคโตสจะต้องใช้เอนไซม์แลคเตสในการที่จะไปย่อยน้ำตาลตัวนั้น พอเราอยู่ในสถานการณ์ที่พร่องเอนไซม์แลคเตสตัวนี้ก็ทำให้เราไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมวัวได้สมบูรณ์
ครับ
การแพ้นมวัวเนี่ยเกิดจากการแพ้พวกโปรตีนที่อยู่ในนมวัว
ครับ
ซึ่งเป็นคนละอย่างกันอ่าค่ะ
อืมคือย่อยไม่ได้กับแพ้คนละแบบกัน
อ่าใช่ค่ะ
หลายคนจะเข้าใจว่าเหมือนกันแบบเราแพ้นมวัวจริงๆอาจจะเป็นภาวะพร่องเอนไซม์แลคเตสก็คือคนละอย่าง
ใช่ อ่า แลคเตสก็ได้ใช่ใช่ค่ะ
เราจะสามารถสังเกตภาวะที่บอกว่าพร่องแลคเตสนี่ยังไงได้บ้างฮะ
อาการก็คือท้องอืดอาหารไม่ย่อยเหมือนมีแก๊สแบบนี้คือมันย่อยได้ไม่สมบูรณ์นะคะ
ครับ
ส่วนคนที่แพ้โปรตีนในนมวัวก็มักจะมีผื่นมีลมพิษหายใจไม่ออก
แล้วแบบนี้เรามีวิธีในการเลือกดื่มนมวัวมาฝากกันบ้างไหมฮะทั้งสองท่านเลยฮะ
เอาอย่างแรกก่อนเลยก็เรื่องของการอ่านฉลากค่ะดูที่ตัวกล่องของนมนะคะว่ามีเลขสารระบบอาหารหรือเปล่า
ครับ
มีวันเดือนปีผลิตหมดอายุหรือเปล่าค่ะหลังจากนั้นก็ดูที่ภาชนะบรรจุกล่องมีการบวมหรือว่ายุบ หรือหักงอหรือเปล่าค่ะ
อืมอันนี้ก็ตรวจสอบเบื้องต้นได้
หรือว่า ใช่หรือว่าเราจะตรวจสอบเบื้องต้นกว่านั้นอีกก็ได้ด้วยการดูลักษณะผลิตภัณฑ์ลักษณะนมนมที่บูดอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าจะเป็นลิ่ม
ใช่ค่ะ
อา
ตกตะกอนแยกชั้นหรือดมกลิ่นบางทีกลิ่นเปรี้ยวเลย
ครับ อ้อ
อันนี้ก็คือไม่ไม่น่าจะโอเคเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปซะ
ครับ
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการเก็บรักษาเพราะนมแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการเก็บรักษาที่ต่างกัน
ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพื่อความปลอดภัยนะฮะอยากจะให้ช่วยสรุปให้หน่อยครับว่าจริงหรือไม่การดื่มนมวัวทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งครับ
การดื่มนมวัวเสี่ยงเป็นมะเร็งนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
และที่สำคัญนะคะในเรื่องของการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยบินก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนนะคะหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้จริงๆเราจะได้ไม่ต้องจำกัดตัวเองเกินไปหรือว่าจะได้ไม่ทำอะไรที่มีความเสี่ยงกับสุขภาพเรา
สามารถเช็คข่าวนะคะว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม หรือในโซเชียลมีเดีย FDA thai ค่ะ
น้องบินครับก่อนจะจากกันไปอยากจะให้ช่วยฝากช่องทางในการติดตามผลงานของน้องบินหน่อยครับ
ได้พื้นที่สื่อแล้วเนาะค่ะก็ฝากทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook ไอ จี Twitter TikTok นะคะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะก็คือบินสิริธรค่ะชื่อเล่นชื่อจริงนั่นเอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลดีๆนะครับให้กับทุกคนได้ทราบกันนะครับวันนี้เราทุกคนลากันไปก่อนนะครับและพบกันใหม่กับรายการของเรากับเช็คชัวร์แชร์กับ อย.ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม FDA thai กันนะคะ